อาจารย์ชมรมฟุตบอลนักเรียนเก่าเทศนินนะครับนักเรียนเก่า ตั้งแต่รุ่น เก้าห้า เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าเก้า ร้อย ร้อยหนึ่งนะครับร้อยสี่ นะครับร้อยสอง ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยสิบ ร้อยสิบสามนะครับเก้าสามนะครับแล้วก็เก้าเก้า ร้อยห้า ร้อยห้านะครับจริงวันนี้ไล่กันมากันหลายรุ่นนะครับวันนี้ลูกศิษย์ได้มามุทิตาจิตอาจารย์นะครับได้ร่วมกัน บริจาคเงินนะครับเก็บไว้ให้อาจารย์เป็นกองทุนสำหรับเอาไว้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราได้ยอดทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เราก็จะทยอยให้อาจารย์ใช้ตามความเหมาะสมความจำเป็นนะครับโดยที่มีน้องก๊อกแล้วก็น้อง Anyakit นะครับเปิดบัญชีร่วมกันไว้แล้วก็เดี๋ยวจะประสานงานกับ ทาง นะครับนะครับแล้วก็ เงินตรงเนี้ยถ้ามันน้อยลดลงไปเดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันอย่างนี้ใหม่นะครับเติมไปเรื่อยๆนะครับเติมไปเรื่อยๆคงจะไม่เฉพาะอาจารย์สมศักดิ์นะครับฝากบอกไว้เลยว่าครูเก่าที่เกษียณอายุและยังเจ็บไข้ได้ป่วยมีอีกเยอะนะครับเอาว่าตรงนี้เป็นการจุดประกายให้พวกเราเรานะครับได้หันกลับมาดูแลครูอาจารย์ที่เคยอบรมสั่งสอนเรามานะครับเราได้ดีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะท่านนะครับ พ่อแม่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ส่งให้เราเลือกมาเรียนได้ถูกโรงเรียน <laughs> นะครับยังไงขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ให้โอกาส นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอครูพูดในฐานะ ตัวแทนนะครูในฐานะเลขาชมรมครูเก่าตั้งขึ้นมา ก็ ยังไงล่ะครูก็พูดทุกครั้งแหละมีบุญที่ได้เป็นครูโรงเรียนนี้นะฮะซึ่งเราพร้อมทุกอย่างอยู่ใกล้วัดมีนักกีฬาสง่าสนามพวกนี้นะก็พัฒนาให้เราเป็นคนดีในสังคมนะฮะก็อะไรดีนักเรียนมีจิตสำนึกอยู่แล้วที่จะทำตัวเองให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติแม้กระทั่งนี่เรื่องเล็กน้อยจากครูบาอาจารย์ซึ่งพวกเราไม่เคยทอดทิ้งค่ะอันนี้ครูภาคภูมิใจมากที่ นักเรียนเป็นคนดียกสถานะของเราให้เป็นคนที่มีคุณค่าขึ้นมาในสังคมขณะนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนั้นคือสีดอก
ลำเพย ยังเคยเป็นใบรวมมา เราทุกคนเราทุกคนพร้อมหน้าพร้อมหน้าสัญญาจะนำใช่ไหมแม่ลำเพย เขียวนั้นคือสีดอกลำเพย เขียวนั้นเคยเป็นใบรวมมา เราทุกคนเราทุกคนพร้อมหน้าพร้อมหน้าสัญญาจะนำใช่ไหมแม่ลำเพย
สองสองสามสองห้า ครับ แต่ว่ารุ่น จริงๆแล้วจริงๆแล้วเดี๋ยวเดือนมีนาเนี่ยรุ่นผมจะเลี้ยง
ดิฟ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 เก้าเจ็ด
แล้วก็ตอนนี้